เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพลตวัชรศิลป์ผู้แทนรัศดรเฉยชื่อพรรคประชาชนาดีพครรคเก้าไกลครับขออนุญาตท่านประธานใช้สิทธิ์พาดพิงเล็กน้อยนะครับจากที่ท่านประธานได้กล่าวถึงผมนะครับในการประชุมเมื่อคืนนะครับก็นั่งฟังอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะขัดจังหวะไม่อยากให้การอภิปรายของเพื่อนเราดึกไปกว่าเกินจําเป็นนะครับก็เลยขออนุญาตใช้สิทธิ์ชี้แจงนะครับประเด็นที่ถูกพาดพิงในเช้าวันนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เวลาไม่นานครับผมมีแค่4ประเด็นแต่ว่าไม่เกิน7นาที36มสิวินาทีที่ท่านประธานใช้ในการชี้แจงเมื่อคืนอย่างแน่นอนนะครับประการแรกครับท่านประธานได้พาดพิงถึงผมนะครับพยายามจะสื่อว่าผมมีเจตนาในการไปฉุดกระแสหรือว่ารือ้อรั้วบ้านจากการตรวจสอบคำของบงประมาณของสภาก็ต้องอยืนยันว่าเจตนาไม่ใช่เป็นการรื้อรั้วบ้านนะครับผมทําหน้าที่ในฐานะกรรมธิการพัฒนาการเมืองซึ่งเราก็มีวาระในการตรวจสอบคําของบงประมาณของทุกหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้อง ก,การยกระดับประชาธิปไตยเรามีการตรวจสอบคําขอของทั้งสภาของทั้งกรกตทั้งปปชครับดังนั้นไม่ได้เพ่งเล็งมาที่งบประมาณสภาเพียงอย่างเดียวแต่มันก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างนะครับที่สื่อมวลชนและก็สาธนารณะนตั้งคำถามกับการตั้งงบประมาณของสภาเป็นพิเศษในปีนี้ประเด็นที่2ครับท่านประธานย้าอยู่หลายรอบนะครับว่างบประมาณยังไม่ผ่านสภายังไม่มีการใช้จ่ายครับผมก็ต้องเรียนกับท่านประธานด้วยข้อเท็จจริงว่าผมคิดว่าคําพูดนั้นเป็นการพูดความจริงที่ยังไม่ครบถ้วนกับท่านประธาน จริงอยู่ครับว่างบประมาณปรับปรุงสาระแก้วปรับปรุงห้องประชุมง,งบประมาณที่ท่านพูดถึงงบประมาณในการก่อสร้างอาคารที่จอดรถอาจจะยังไม่ได้มีการใช้จ่ายจริงแต่มีงบประมาณส่วนหนึ่งครับที่ทางสภาได้เตรียมใช้จ่ายไว้แล้วมีการโอนงบประมาณบางส่วนจากงบ6 7ในโครงการอื่นเตรียมไว้แล้วนั่นคืองบประมาณในการออกแบบอาคารที่จอดรถอูลค่า105นล้านบาทมีการดําเนินการไปแล้วครับในการคัดเลือกบริษัทที่จะมาทํามีถึงขั้นการประกาศผู้ชนะ ในการคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาครับก็เพราะว่ามีบริษัทอื่นที่เกี่ยวข้องเข้ามาทักท้วงเนื่องจากว่ามีการเปิดเวลาในการรับข้อเสนอสั้นเพียงแค่10วันนะครับดังนั้นจะบอกว่างบประมาณที่ผมพูดถึงท,ที่กรรมการพักน<ม>า<ล>ทีใน<ล><ล>การต<ล>รวจสอบท่านผลิตจะอภิปรายเลยจะได้เดินเวลาของฝ่ายค้านไม่ได้อภิปรายครับใช้สิทธบพลาดทิงไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกที่ท่านใช้เมื่อวานครับความจริงผมเตรียมอภิปรายมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับงบประมาณสภาโดยสังคบท่านจะอภิปรายเลยไหมเนี่ย ผมเช่น้นครัไม่เกินใช้สิพนได้ครับไม่ใช่จะได้พูดนานๆเลยท่านจะหักเวลาก็ไม่มีปัญหาครับแต่ผมเตรียมไายในกระทรวงอื่นครับตอนนี้ก็ใช้เวลาของฝ่ายค้านได้เลยท่านพูดได้เต็มที่เลยไม่มีปัญหาครับขอบคุณมากไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกแน่นอนครับที่ท่านใช้เมื่อคืนแต่นั้นประการที่สองผมย้ำนะครับว่าถ้าท่านจะบอกว่างบประมาณนั้นยังไม่มีการใช้จ่ายยังไม่ผ่านสภาก็ไม่จริงซสทีเดียวเพราะมีบางส่วนที่มีการเตรียมมีการ โอนงบมาแล้วครับจากงบโครงการอื่นในงบ67เนะครับ <c oughs> เพื่อเตรยียมมาใช้ <c oughs> เพียงแต่ว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญา <c oughs> เพราะว่ามีบริษัทอื่นทักท้วงเข้ามาถึงความเร่งรีบของกระบวนการนะครับประการที่3ครับท่านพูดประมาณว่างบประมาณนั้นยังไม่ผ่านสภามันจะทุจริตได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงกับท่านประธานสั้นๆครับว่าผมคิดว่าการทุจริตมันไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดทํางบประมาณการทุจริตการเอื้อพวกค้องไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวในการจัดทํางบประมาณครับ แต่การตั้งโครงการที่ไม่จําเป็นผมคิดว่าก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึง่งของการจัดทํางบประมาณเช่นกันเพราะเป็นการนําเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาใช้กับประเด็นที่ไม่ได้เร่งด่วนและไม่ได้เป็นประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนผมยกตัวอย่างง่ายๆครับโครงการหนึ่งที่มีการทําคําขอเข้ามาโดยสภา,านะครับอย่างเช่นการตกแต่งฉากหลังบัลลังท่านประธานครับอูลค่า133ล้านบาทมีการทําคําขอเข้ามาครับในงบปี69จากทางสภา ถึงแม้ท่านจะมีกระบวนการในการคัดเลือกที่โปร่งใสย,ยังไงจะได้ผู้รับเหมาที่มาทําบริษัทที่มาทําที่ให้ราคาดียังไงแต่ในมุมมองของผมครับมันไม่ควรจะใช้เงินสักบาทจากภาษีพี่น้องประชาชนในการไปตกแต่งฉากหลังมูลค่า133ล้านบาทซึ่งไม่ได้ทาให้การประชุมสภาของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับดังนั้นผมย้ำนะครับในประเด็นที่3ว่าแม้ว่ายังไม่มีการใช้จ่ายแม้ว่าอาจจะยังไม่มีหลักฐานว่ามีการเอื้อผลประโยชน์พวก้อง แต่การตั้งงบประมาณกับโครงการที่ไม่จําเป็นก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทํางบประมาณส่วนประเด็นสุดท้ายครับชี้แจงครับสั้นๆท่านได้กล่าวทิ้งท้ายเมื่อคืนนะครับก็มีสื่อหลายสำนักก็หยิบไปเ,เขียนคําพูดลงในหน้าข่าวนะครับว่าถ้าท่านผลิตเก่งจริงให้ไปตรวจสอบงบประมาณโครงการกระทรวงอื่นก็ต้องบอกว่าผมทําหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วาท่านประธานผมตรวจสอบงบประมาณของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ด้วยมาตรฐานเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับงบประมาณไหนไม่ว่าหัวหน้าส่วนราชการจะเป็นใครแต่ผมต้องย้ําแบบนี้นะครับว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมจะมีความชอบทาอะไรครับในการไปตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นของหน่วยงานอื่นถ้าหน่วยงานตั้งต้นสังกัดผมยังถูกมองว่ามีการตั้งงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลดังนั้นครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทําไมผมถึงให้ความสําคัญในการตรวจสอบ งบประมาณของสภาเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นด้วยมาตรฐานเดียวกันผมทิ้งท้ายแบบนี้นะครับเมื่อวานท่านบอกว่าสิ่งที่ผมได้ทําหน้าที่ของผมไปนั้นอาจจะทำให้สภาเสียหายผมก็ยืนยันครับว่าการตั้งคําถามของผมในฐานะตัวแทนประชาชนไม่ได้ทําให้สภาเสียหายหรอกครับแต่ถ้าผู้บริหารสภาไม่สามารถตอบคาถามที่ประชาชนสงสัยได้อย่างดีเพียงพอจนทําให้ประชาชน หมดข้อสงสัยว่างบประมาณของสภานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่อันนั้นต่างหากครับที่จะทาให้สภาผู้ทแทนราษฎรแห่งนี้เสียหายครับขอบคุณกประฐานครับขอบคุณครับคือจะได้เข้าใจกันนะครับสภาผู้แทนที่เราอยู่ผมต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณท่านอาดีต ประธานรัฐสภาท่านชัยชิดชอบนะครับที่ได้กล้าหาญที่จะตั้งงบประมาณนะครับที่จะสร้างรัฐสภาใหม่นะครับจนมีที่อยู่อาศัยของรัฐสภาในวันนี้ถ้าไม่มีท่านชัยชิดชอบวันนี้ไม่มีสถานที่แห่งนี้สองต้องขอบคุณท่านชวนหลีกภัยท่านอดีตประธานรัฐสภา ที่ท่านกล้าหาญที่จะเข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้โดยที่ยังไม่ได้รับมอบยังที่ไม่รับการส่งมอบแล้วท่านใช้มาจน5ปีนะครับอันี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านและผมก็ต้องขอบคุณท่านวันมูฮัมหมัดนอมาัานะครับที่ท่านกล้าหาญนะครับที่จะปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็ต่อเติมสิ่งที่มันขาดไปคือก็ประมาณหมื่นกว่าล้าน ที่ใช้ก่อสร้างรัฐสภาแห่งนี้จริงๆแล้วมันสองหมื่นกว่าล้านถูกตัดงบประมาณก็ขอให้มีที่อยู่ก่อนนะครับขอให้มีที่อยู่ก่อนอองบประมาณที่ถูกตัดไปค่อยตั้งงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีเพิ่มเติมเพื่อให้ครบตามแบบแผนแม่บทนะครับแบบแปลนต้นแบบนะครับที่เขาได้ออกแบบไว้นะครับดังนั้นเนี่ย าถามว่าจำเป็นไหมคืองบประมาณแต่ละกระทรวงทบวงกรมหรือแต่ละหมู่บ้านตำบลนะครับของรัฐสภาก็เหมือนกันกว่าจะถูกบรรจุในเล่มงบประมาณสองหมื่นกว่าหน้านี้ยากลำบากที่สุดของสภาผพพู้แทนราษฎรขอไปหมื่นกว่าล้านอนุมัติมา8 0 0พล้านถูกตัดถูกตัดบางโครงการที่จะพัฒนาก็ไม่ได้สักปี นะครับดังนั้นเนี่ยความยากลาบากที่เราได้มาเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นผู้บริหารของรัฐสภาผมยืนยันปกป้องงบประมาณของสภาเต็มที่นะครับท่านผลิตท่านเเป็นประธานกรรมธิการพัฒนาการเมืองเรามีกรรมธิการติดตามงบประมาณเรามีกรรมธิการตำรวจเรามีกรรมธิการปปอชอ ไม่มีปัญหาครับท่านจะตรวจสอบงบประมาณก็ไม่เป็นไรแต่ท่านได้เชิญเจ้าหน้าที่ของสภาเนี่ยนะครับไปชี้แจงงบประมาณของัฐสภาท่านเชิญเขาไปเนี่ยเขาเป็นข้าราชการตัวเล็กๆที่เลวร้ายที่สุดท่านไล่สดท่านไล้สดแล้วก็ต้อนเจ้าหน้าที่ตอบให้ได้แล้วท่านก็เป็นพระเอกท่านเป็นวีรบุรุษในโซเชียล แล้วก็ท่านก็ตัดต่อตัดตอนเอาไปลงในติ๊กตอกเอาไปลงใน youtube เจ้าหน้าที่ตัวเล,เล็กๆเนี่ยเสียหายขนาดไหนคือกรรมธิการ35คณะเนี่ยไม่มีคณะไหนที่ไล์สดทุกนัดการจะไล์สดประชุมกรรมธิการเนี่ยต้องขออนุญาตที่ประชุมแล้วต้องเป็นเสียงส่วนใหญ่ด้วย ปกติกรรมธิการนี้ถ้าจะเผยแพร่ข้อมูลได้เนี่ยจะต้องมีรับรองบันทึกการประชุมก่อนถึงจะเผยแพร่ได้ท่านรับผิดชอบได้ไหมครับเนี่ยความเสียหายเนี่ยครับทัวลงเจ้าหน้าที่สภาเขาแทบจะแทรกแผ่นดินหนีถ้าเอาไปถ่ายทอดถ้า,าไปตัดคลิปให้มันเต็มก็ว่าไปอันนี้คือตัวอย่างผมไม่อยากจะตำหนิท่านนะครับ การกระทําทุกอย่างเนี่ยนะครับคือวัตถุประสงค์ของแต่ละท่านเนี่ยนะครับขอให้บริสุทธิ์นะครับการทำงานเพื่อประชาชนในเรื่องของอความไม่จำเป็นเนี่ยท่านก็ไปเป็นกรรมธิการวิสามันดิงบประมาณท่านก็ไปพิจนารณาในห้องงบประมาณของสภานี้อัานไหนจำเป็นไม่จำเป็นมีเหตุผลหมดกว่าจะมาถึงตรงนี้ แล้วฉากหลังมันลังเนี่ยครับท่านดูสิครับปกติมันมีงบประมาณอยู่แล้วแต่ถูกตัดไปท่านดูสิครับปูนเปลือยอยู่ตางนี้นะครับแล้ว,แล,วแล้วมีเข้มเ,เส้นขีดอยู่เต็มไปหมดเนี่ยไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนเอาไปทำรุ่นลูกรุ่นหลานอีกร้อยปีเหรอครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับถ้าไม่ทำแต่มันเป็นศักดิ์ศรีของรัฐสภา ศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎรท่านมันสวยมันดีเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติวันนี้สภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของประเทศเป็นอันดับสองของโลกถ้าทำที่จอดรถครบแล้วเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกใหญ่ที่สุดวันนี้ท่านไปเดินดูสิครับท่านปรลิตท่านไปเดินดูรอบสภาเลยครับ ไปดูดูวัดแก้วฟ้านะครับไปดูห้างสุพิมสิครับเต็มหมดครับไม่มีที่จอดรถครับอันนั้นน่ะเหลือเลนเดียวครับที่เข้ามาสภาเราจะปล่อยอยู่อย่างนี้เหรอครับไม่ทําก็ได้แต่ต้องทําทําให้มันจบครับให้มันเรียบร้อยงนั้นขอเถอะครับท่านไปท่านตรวจสอบได้ทุกเวลา ผมจะบอกให้การตรวจสอบสภาเนี่ยตอนหมูกระทะนะครับตอนหมูกระทะนี่สตงงปปชมาตั้งสำนันงานชั่วคราวอยู่ในสภาเลยตรวจสอบเต็มที่ดังนั้นท่านตรวจสอบได้ตลอดเวลาแต่เราจะต้องพัฒนาสมัยสมัยที่สภาเก่าอุทองในเนี่ยมีโรงฉายภาพยนตร์บรรจุได้หนึ่งร้อยถึงสองคน เด็กนักเรียนชาวบ้านเข้ามาเยี่ยมชมสภาก็ก็ฉายหนังให้ดูหนังประชาธิปไตยหนังความเป็นมานะครับของรัฐสภาไทยวันนี้เขาจะทําเป็น4ีดีทำเป็นแอนิเมชันที่ทันสมัยนะครับเพื่อรองรับคนที่มาเยี่ยมชมสภาแขกบ้านแขกเมืองมางบแค่8 0 0พล้านครับ งบสามล้านล้านเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติได้แค่เท่านี้นะครับกว่าเราจะต่อสู้นะครับงั้นก็ถ้าท่านจะพูดต่อก็ได้นะครับแต่ผมอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าเราตั้งใจอันไหนที่มันฉมรุดสุดสวมถ้าไปดูเสาไม้สักสิครับห้าปีมานี้นะครับมันเริ่มผุก่อนแล้วข้างบนยอดไอพื้นไม้เริ่มผุเริ่มพังแล้วถ้าเราไม่บำรุงรักษาเนี่ยนะครับ ไม่ตั้งงบประมาณที่มาคอยดูแลประตะูก็ใช้การไม่ได้หลายอันห้องน้ําก็ไม่ดีนะครับเราจะเป็นต้องตั้งงบประมาณเพื่อที่จะดูแลรัฐภานะครับก็ขอร้องท่านผลิตนะครับก็ท่านตรวจสอบได้เต็มที่นะครับนะครับหรือท่านเชิญครับท่านประธานครับต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับความจริงตั้งใจว่าจะจบแล้วแต่ท่านประธานพาดพิงมา ที่มันเสียหายในหลายประเด็นที่ไม่เป็นตามข้อเท็จจริงด้วยนะครับประการแรกนะครับผมย้ำอีกรอบนะครับว่าผมทําหน้าที่ในฐานะกรรมธิการพัฒนาการเมืองเราศึกษาคาของงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นสภากรกตปปชนะครับไม่ได้ล่วงเกินไปทําหน้าที่ในการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นเพราะว่าพันธกิจของเราคือการพัฒนาการเมืองและผมเชื่อว่าท่านประธานก็น่าจะเห็นตรงกับผมว่างบประมาณของสภาถูกจัดอย่างไรส่งผล ต่อความเข้มแข็งของประชาธิปไตยและความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อประชาธิปไตยแน่นอนอันนี้คือประการแรกประการที่สองครับเรื่องการถ่ายทอดสดนะครับทุกครั้งนะครับที่จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมธิการเราก็ดําเนินการตามแนวปฏิบัติที่ได้มีการแจ้งมาจากทางเจา้าหน้าที่ซึ่งเข้าใจว่าเป็นนโยบายของผู้บริหารสภามาอีกทีหนึ่งนะครับทุกครั้งเราก็เคยมีการขอมติเพื่อรับรองเป็นหลักการไว้แล้วนะครับว่าหากไม่มีวาระอะไรที่ เกรงว่าจะมีข้อมูลที่ละเอียดอ่อนก็จะมีการถ่ายทอดสดเพื่อประชาชนได้รับรู้และก็มีการแจ้งกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในห้องประชุมก่อนที่จะมีการเริ่มการประชุมนะครับดังนั้นอันนี้ก็ยืนยันเช่นกันและแม้ท่านประธานจะมีการเปลี่ยนนโยบายเล็กน้อยนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่มีการประชุมเรื่องของโะมาณสภาผมก็ปฏิบัติตามครับไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะครับข้อที่3ท่านบอกว่าผมตัดต่อบางส่วนเนี่ยผมเมื่อกี้รีบเปิดดูโซเชียลมีเดียของผมนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีการตัดต่อคลิปสั้นอะไรไปลงในโซเชียลมีเดียของผมเลยนะครับแล้วผมยืนยันมาตลอดว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการถ่ายท่อสดคือมันดูคลิปเต็มได้ครับไม่ใช่ว่ามีบางคนถ่ายแค่บางส่วนของที่ประชุมแล้วก็เอามาลงแต่พอมันมีการถ่ายทอดสดเนี่ยถ้าเกิดมีคนทําแบบนั้นจริงเนี่ยย้อนไปดูได้ครับว่าบริบทที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะมันมีคลิปเต็มดังน,นั้นจะมากล่าวหาว่าผมไปตัดต่อคลิปอะไรลงนี่ผมคิดว่านี่เกินเลยมากนะครับฝากให้ประธานเช็คข้อจร,จริงด้วยนะครับข้อที่สี่ครับท่านบอกว่าผมเชิญเจ้าหน้าที่ ตัวเล็กตัวน้อยอน,นี่เป็นคําพูดท่านนะครับมาผมเชิญเลข,ขาธิการสภาผู้แทนรัศดรมาครับและครั้งแรกมีการมอบหมายหัวหน้าส่วนของสํานักแผนและนโยบายมาแต่เขาตอบไม่ได้ครับว่ารายละเอียดของโครงการเป็นอย่างไรรอบที่สองเราก็เลยมีการเชิญหรือว่าท่านเลข,ขาธิการก็เลยมีการมอบหมายหัวหน้าสํานักอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาความจริงวันนั้นเนี่ยผมก็เอจใจแล้วนะครับผมเห็นว่าเรื่องมันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ต้นผมก็เลยมีการถามไปว่าเชิญท่านประธานกับท่านรองที่เกี่ยวข้องมาด้วยเลยดีไหมแต่ได้รับแจ้งว่าท่านรอง ที่รับผิดชอบในส่วนนี้เนี่ยติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับไม่งั้นผมก็จะเชิญทางผู้บริหารมาแหละครับซึ่งน่าจะตอบข้อสงสัยของผมได้ดีที่สุดนะครับแล้วถ้าไปย้อนฟังวันนั้นนะครับท่านประธานผมก็พูดชัดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อตามที่ชี้แจงหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นต้นคิดของโครงการนี้เขาแค่มาชี้แจงและมาปกป้องตามหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายมานะครับประเด็นถัดไปครับท่าอาจจะภูมิใจว่าสภาผู้แทนราษฎรของเรา ใหญ่ที่สุดในโล tamam กนะครับแต่ผมอยากจะแชร์กับท่านนะครับว่ามีงานวิจัยหนึ่งที่เขาเขียนมานะครับว่ายิ่งห้องประชุมสภาในประเทศไหนเนี่ยมีขนาดใหญ่เนี่ยมักจะเป็นประเทศที่คะแนนประชาธิปไตยไม่ค่อยสูงมากนักนะครับดังนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่องขนาดของห้องประชุมไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสําคัญที่สุดหรือว่าเร่งด่วนที่สุดในการพัฒนาประชาธิปไตยของบ้านเรานะครับประเด็นถัดไปครับหรืออีกสองประเด็นครับที่จอดรถครับผมก็ย้ําตลอดในการประชุมนะครับผมไม่ปฏิเสธครับว่าณเวลานี้เนี่ย ประชาชนที่มาติดต่อธุระเจ้าหน้าที่ที่มาชี้แจงในที่ปัญหาเรื่องที่จอดรถจริงครับแต่คําถามที่ผมตั้งก็เหมือนกับที่ท่านประธานพูดเมื่อคืนแหละครับเพราะพอเราค้นพบว่าแบบตั้งเดิมเนี่ยมีการวางพื้นที่ที่จอดรถไว้ต่ํากว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกําหนดหรือว่าถ้าคํานวณจากตัวพรบตัวข้อบัญญัติของกทมว่าควรจะมีกี่ที่เนี่ยคำถามที่ผมตั้งคือว่าถ้าจะเพิ่มขึ้นมาถึงเกณฑ์ที่กาหนดเนี่ย ทำไมความรับผิดชอบตรงนี้คนที่ต้องควักเงินมาจ่ายกลายเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับไม่ได้บอกว่าที่จอดรถมันเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าตั้งคําถามว่าทําไมคนที่ต้องรับผิดชอบความผิดพลาดในอดีตถึงกลายเป็นประชาชนและก็ภาษีที่เขาต้องจ่ายขึ้นมาส่วนประการสุดท้ายครับท่านบอกว่าอยากให้ผมตรวจสอบงบประมาณกระทรวงอื่นผมก็ยืนยันว่าทำอยู่แล้วนะครับตอนจริงผมก็เตรียมอภิปรายเรื่องอื่นนะครับแต่ท่านมาพาดพิงผมหม,มเลยนะว่พูดในสภานะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะยื่นใบสมัครไปที่ทางพักนะครับเพื่อสมัครเป็นกรรมธิการวิสามานันงบประมาณปีนี้แล้วก็จะทําหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่แล้วก็พิสูจน์ได้เห็นว่าห้องประชุมงบประมาณที่เราใช้กันสองสาเดือนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ต้องมีการปรับปรุงถึงหนึ่งถึงหลักหนึ่งรยี่สิล้านบาทนะครับทิ้งท้ายแบบนี้ครับท่านประธานผมไม่อยากจะเปลืองเวลาสภามากกว่านี้แต่ว่าทางกรรมธิการพลาัการเมืองก็ทําหน้าที่ของเราต่อไปนะครับเรามีการขอเอกสารบางอย่างเพื่อมาตรวจสอบเพิ่มเติมเมื่อวานท่าน คุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการส่งเอกสารหมายทางกรรมธิการดําเนินการต่อด้วยนะครับและถ้าจําเป็นต้องมีการปัจจุวาระก,การประชุมครั้งถัดไปเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญท่านมาองครับขอบคุณมากครับสํานักข่าว today Make tomorrow today